ในปี 1859 ชาลส์ ดาร์วินได้ตีพิมพ์หนังสือ On the Origin of Species เนื้อหาสำคัญนั้นเกี่ยวกับทฤษฎีวิวัฒนาการที่ขัดกับหลักคำสอนของศาสนาที่พระเจ้าเป็นผู้สร้างมนุษย์อย่างรุนแรง จนเกิดภาพล้อเลียนที่วาดภาพชาวดาร์วินนั้นเป็นลิง เนื่องจากเขานำเสนอแนวคิดว่ามนุษย์น่าจะวิวัฒนาการมาจากลิง จึงเกิดการต่อต้านอย่างมาก แต่เนื่องจากทฤษฎีวิวัฒนาการที่ชาวดาร์วินเสนอนั้นมีหลักฐานและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จึงทำให้ในปัจจุบันหลักการทฤษฎีวิวัฒนาการยังคงเป็นข้อถกเถียงในรูปแบบของการคัดเลือกโดยธรรมชาติหรือ Natural Selection โดยมีใจความสำคัญว่าการอยู่รอดและการสืบพันธุ์ที่แตกต่างกันของแต่ละสายพันธุ์ เนื่องจากความแตกต่างของลักษณะที่ปรากฏหรือฟีโนไทป์มันเป็นกลไกสำคัญทางวิวัฒนาการ การเปลี่ยนแปลงลักษณะที่ถ่ายทอดจากทางพันธุกรรมของประชากรในช่วงหลายชั่วอายุคน เกมแบบง่ายที่แสดงถึงการแข่งขันแบบสุดโต่งที่สุด คือเกมไก่อ่อน ที่บุคคลสองคนขับรถเข้าหากัน โดยถ้าผู้เล่นคนใดเข้าใกล้เส้นกลางมากกว่ากัน คือผู้ชนะ แต่ถ้าทั้งสองฝ่ายเกิดความกลัวตาย ก็เลยชะลอรถทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นไม่เกิดการบาดเจ็บ จึงได้คนละแต้มเนื่องจากไม่สามารถหาผู้ชนะได้ แต่เมื่อทั้งสองฝ่ายไม่ยอมแพ้จึงเร่งเครื่องจนเกิดการชนทั้งสองฝ่ายจนบาดเจ็บ จึงได้คะแนนเป็นรูปแบบติดลบ4ทั้งสองฝ่าย แต่เมื่อมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชะลอและอีกฝ่ายหนึ่งเร่ง ฝ่ายที่เร่งเข้าสู่เส้นกึ่งกลางได้มากที่สุดจึงเป็นฝ่ายชนะจึงได้2แต้ม แต่ฝ่ายที่ชะลอนั้นจะได้0แต้มเนื่องจากเป็นฝ่ายที่แพ้ เราจะเห็นได้ว่าในเกมไก่อ่อนเมื่อทั้งสองฝ่ายไม่ยอมแพ้ต่อกัน การที่เร่งเครื่องทั้งสองฝ่ายจะทำให้เกิดค่าความเสียหายมากกว่าทางเลือกอื่นๆใน3ความเป็นไปได้ที่เหลือ ส่วนเกมที่แสดงถึงความประนีประนอมได้ คือเกมทวิบทนักโทษ ซึ่งได้อธิบายในคลิปก่อนหน้านี้ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้น สามารถคลิกที่ไอคอนทางด้านขวาได้นะครับ ในปี 1973 จอห์น เมอร์นาร์ด สมิธ และจอร์จ ไพรซ์ เสนอคณิตศาสตร์เชิงวิวัฒนาการ จากนั้นจึงได้เขียนหนังสือ วิวัฒนาการและทฤษฎีของเกม โดยเน้นประเด็นสำคัญในทฤษฎีวิวัฒนาการ คือ วิวัฒนาการทดสอบกลยุทธ์ทางเลือกสำหรับความสามารถในการอยู่รอดและการสืบพันธุ์ จากประเด็นสำคัญนี้ตัวอย่างที่เห็นชัดได้แก่ เหยี่ยวเป็นผู้ที่แข็งแกร่ง ให้นกพิราบเป็นสัตว์ที่อ่อนแอเมื่อต่อสู้กัน ซึ่งจากประเด็นสำคัญของทฤษฎีวิวัฒนาการที่กล่าวก่อนหน้านี้ นกพิราบนั้นจะแพร่พันธุ์ได้เร็วกว่าเหยี่ยว จึงทำให้นกพิราบมีจำนวนประชากรมากกว่าเหยี่ยวซึ่งเป็นผู้ที่แข็งแกร่ง จึงตามมาด้วยอีกหนึ่งคำถามสำคัญคือ อัตราส่วนทั้งสองสายพันธุ์ต้องมีอัตราส่วนต่างกันเท่าใด จึงจะสามารถอยู่ร่วมกันในระบบนิเวศนั้นได้ โดยที่ผู้อ่อนแอนั้นจะไม่สูญพันธุ์เนื่องจากผู้แข็งแกร่งกว่านั้นข่มเหง ปัญหาเหล่านี้ได้ถูกออกแบบในเกมอย่างง่ายที่มีชื่อว่าเกมเหยี่ยวกับพิราบ โดยเหยี่ยวและพิราบจะแย่งทรัพยากรในระบบนิเวศนั่นก็คือปลาในบ่อ เหยี่ยวจะมีลักษณะแข็งแกร่งก้าวร้าว ส่วนพิราบมีลักษณะออมชอมรักสงบ ค่า V คือมูลค่าเต็มของทรัพยากร ส่วนค่า C คือมูลค่าความเสียหายจากการต่อสู้ จากตารางเมื่อเหยี่ยวจับปลาได้ไปเจอเหยี่ยวอีกตัวหนึ่ง จะต่อสู้กัน โดยผลของค่าตอบแทนในตารางนั้นก็จะเป็น V ลบ C หาร 2 เมื่อเหยี่ยวจับปลาได้ไปเจอพิราบ พิราบจะไม่แย่งปลา เหยี่ยวจึงได้ปลาไป โดยได้ผลตอบแทนเป็น V เมื่อพิราบจับปลาไปเจอเหยี่ยว พิราบจะทิ้งปลาไว้ให้เหยี่ยว จึงได้ผลตอบแทนเป็น0 เมื่อพิราบจับปลาไปเจอพิราบจะแบ่งปลากัน จึงได้ผลตอบแทนในช่องนั้นเป็น V ส่วน 2 ซึ่งจากตารางนี้เราสามารถหาอัตราส่วนของจำนวนเหยี่ยว โดยคำนวณมีค่าเท่ากับ V ส่วน C เมื่อพิจารณามูลค่าความเสียหายจากการต่อสู้มากกว่ามูลค่าเต็มของทรัพยากร จะทำให้เกมเหยี่ยวกับพิราบมีผลตอบแทนแบบเกมไก่อ่อน โดยตัวอย่างเช่นให้ C เท่ากับ 10 V เท่ากับ 2 การที่ค่า C มีค่าสูงกว่าค่า V มากๆ แสดงว่าเหยี่ยวที่แพ้อาจจะมีอาการบาดเจ็บอย่างมากหรือตายไปก็เป็นได้ เมื่อแทนค่า C และค่า V ไปจะได้ค่าตามตาราง ซึ่งสามารถคำนวณจำนวนเหยี่ยวที่จะทำให้ระบบนิเวศนี้สมดุล คือ 2/10 หรือ 1/5 เมื่อเทียบในหน่วยเปอร์เซ็นต์ เหยี่ยวก็จะมีจำนวน 20% พิราบจะมีจำนวน 80% ซึ่งสอดคล้องกับความเป็นจริงในธรรมชาติ แต่เมื่อพิจารณา C น้อยกว่าหรือเท่ากับค่า V จะทำให้เกมเหยี่ยวกับพิราบมีผลตอบแทนแบบเกมทวิบทนักโทษ โดยให้ C เท่ากับ 5 V เท่ากับ 5 จะได้ค่าตามตาราง ซึ่งสามารถคำนวณจำนวนเหยี่ยวที่เหมาะสมกับระบบนิเวศได้คือเท่ากับ 1 จากตารางก็จะเห็นได้ชัดว่าเหยี่ยวนั้นจะได้เปรียบเนื่องจากค่าที่ต้องจ่าย เนื่องจากความพ่ายแพ้นั้นน้อย ในที่สุดเหยี่ยวก็ได้เปรียบมากที่สุด จึงทำให้ระบบนิเวศนั้นมีเหยี่ยวที่ได้เปรียบและกดดันจนพิราบนั้นสูญพันธุ์ ซึ่งไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงในธรรมชาติที่สายพันธุ์อ่อนแอจากการต่อสู้นั้นยังอยู่ในระบบนิเวศได้ การประยุกต์ทฤษฎีเกมเชิงวิวัฒนาการ ได้มีการประยุกต์กลยุทธ์แบบผสม คือผู้เล่นหนึ่งคนสามารถสุ่มตัวเลือกหรือกลยุทธ์ได้ ซึ่งผลทำให้เกิดดุลยภาพแนชแบบผสม เกี่ยวข้องกับผู้เล่นอย่างน้อยหนึ่งคนที่เล่นกลยุทธ์แบบสุ่ม และไม่มีผู้เล่นใดที่สามารถเพิ่มผลตอบแทนที่คาดหวังได้โดยการเล่นกลยุทธ์อื่นๆ นอกจากนี้ยังมีการประยุกต์ในพลวัตหน่วยคัดสำเนา กลยุทธ์ที่เสถียรเชิงวิวัฒนาการ หรือ ESS ปิดท้ายกันด้วยคำพูดของชาลส์ ดาร์วินกันครับ ในประวัติศาสตร์อันยาวนานของมนุษยชาติ และสัตว์ด้วยเช่นกัน ผู้ที่เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกัน และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดได้รับชัยชนะ ชาลส์ ดาร์วิน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารของช่องนี้ให้มากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ